โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth โอเคครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับการ drop ชุดแต่ง รถ Anx นะครับวันนี้เรามา drop ชุดแต่ง Anx กันเนาะก็ วันนี้เราจะมาในเซต M นี่ตัวนี้เลย M นะครับเซต M นะเนี่ยเซตตัวนี้นะครับจะ drop เป็นทั้งหมด สี่ชิ้นเนาะสี่ชิ้นจะมีฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงอ่า นี่ฝากระโปรงสี่แสนไฟหน้าเจ็ดหมื่นแล้วก็ไฟไฟท้ายหกแสนแล้วก็หลังคาจะไม่มีจะไม่มีขายเนาะวันนี้เราก็ได้ขับ ที ซี มาวิ่งช่วยนะว่า drop จริงหรือเปล่านะมีทั้งหมดหกคนนะครับก็รวมผมได้เป็นหกคนนะก็ คนละรอบเลยแหละคนละรอบนะครับก็มาดูกันว่า จะ drop จริงไหมนะ ก็ส่วนมากก็ได้ตอบแหละเพราะว่าข้อมูลเราแน่นนี่โอเคครับเดี๋ยวเราเรามาลองกันเลยครับรอบแรกนะครับ จัดไปเราไม่ต้องตัดเนาะเราเพียวๆนะครับวิ่งให้ดูนะ แต่จุดก็มีทั้งหมดสามจุดนะไม่ไกลมากนะครับก็ใช้เวลาวิ่งประมาณสัก เฉลี่ยก็นาทีครึ่งถึงสองนาที ไปครับไปลุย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  เนี่ย drift ครับ drift ไปครับจังหวะนี้ ก็คอนเซปต์เดิมของเรานะครับช่องเราก็จะพูดถึงเรื่อง rate M นะครับ rate M ตอนนี้วันที่สามเดือนสี่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก rate M ก็รับกันอยู่ประมาณ สิบจุดห้า ถึง สิบจุดเจ็ด นะครับ ก็ขายกันอยู่ประมาณ ขายอยู่ประมาณ สิบ สิบจุดแปด ถึง สิบเอ็ด นะครับ อาจจะมากกว่านี้ไม่แน่นะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนขายนะช่วงนี้นะ
ได้ไข่มุกดำครับ
ไข่มุกดำอ่ะไม่ตกคนแรกไม่ตกนะครับพี่ก็ไม่ตกนะ โอเคครับ หาหกคนมันต้องตกสักชิ้นนะอะ ดูดิ หกคนจะไม่ตกเลยก็ กระไรอยู่นะ โอเคครับผม ก็ ขอบคุณทีมงานของเราคุณภาพคุณภาพมากนะครับมาช่วยวิ่งนะครับ <laughs> drop ของเรานะครับจะให้รู้กันไปว่า drop จริงหรือเปล่าแต่ตอนก่อนอัดคลิปก็ drop ไปแล้วนะอันนี้คืออันนี้คือ drop นะ
drop drop อยู่ drop อยู่
drop นะครับเห็นไหมเขาบอก drop นะ drop อยู่นะ
ฝากระโปรง
drop เป็นฝากระโปรงใช่ครับตัวนี้ฝากระโปรงนะลืมบอกนะเออ ฝากระโปรงก็ราคาอยู่ที่สี่แสนบาท ก็สบายครับฟาร์มชิ้นเดียวรอบเดียวก็ได้สี่แสนละ มาดูผมนะปักโอ้ยได้เพชรดำด้วยว่ะ โอ้โหนี่มีเพชรดำด้วยนะมีทั้งเพชรดำมีทั้ง เพชรดำมีทั้งอ่าฝากระโปรง Anx นะก็ถือว่าโอเคนะผมว่ารวยนะทำฟาร์มนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่สองนะครับ let's go โอเคครับผมเราก็มาเจอแล้วครับ จุดที่สองของเรานะ จุดที่สองของเราก็คือคนนี้แหละครับ คุณน้าผู้คุณคุณเครื่องนะอยู่ตรงนี้นะครับ จุด drop อยู่ตรงนี้เลยนะนี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ drop เป็น ตัวนี้จะ drop เป็นเอ่อตัวนี้จะ drop เป็น อ่าไฟหน้านะไฟหน้าราคาเจ็ดหมื่นตัวนี้ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นจุด drop เนาะใครที่สายฟรีสายฟาร์ม ก็มาวิ่งกันได้นะครับ ตัวนี้นะจุด drop อีกจุดหนึ่งเลย โอเคครับผมอ่าผมขอรับก่อนแล้วกันนะทุกคน คลิปมันจะได้ไปไวๆ เอามาดิมาเร็วเอ้าผมรับไปทำไมรับคู่ทำไมต้องวิ่งเดี่ยวนะปาร์ตี้เราวิ่งต้องวิ่งเดี่ยวนะครับ โอเค จุดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จุดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ สามจุดเหมือนเดิม ก็ มาดูกันว่าจะ drop ไหมแต่ drop เพชรดำด้วยก็ถือว่าโอเคนะ อืม ความรู้ใหม่ของผมเลยนะ มีคนบอกผมว่าเพชรดำจะ drop เวลสี่สิบสองนะ แต่สรุปเป็นสี่สิบนะ drop นะ ผมว่าน่าจะสี่สิบนะ ผมงงเลยใครไม่รู้พูดนะจำไม่ได้เหมือนกัน ลืม นานละที่ผมจำมาแบบผิดๆละ อยู่ดีก็ตกนะสี่สิบเอ็ดก็ตกนะครับ ก็ได้ทั้งอ่าชุดแต่งด้วยได้ทั้งเพชรดำด้วย ได้ทั้งอ่าเวลด้วยนะโอ้ได้ตังค์ด้วยนะเวลสี่สิบนะ โอเคโอเคนะผมว่าโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดที่สองของเราจะตกไหมนะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าของ Anx นะ เซต เอ็ม นะครับผม
เฮ้ยสามสี่จุดเว้ยไม่ใช่สามจุด จุดหรือสี่จุดวะ
โอเคครับผมไปเราไปดูกันเรามาดูกัน นี่ก็ตึงไงตึงมือหน่อยแต่วิ่งไกลมาก <laughs> วิ่งไกลมากสามจุดนี้วิ่งไกลมากนะโอ้โห รถผมก็ไม่ค่อยได้แรงอะไรขนาดนั้นนะโอ้โห มาดิมาดิ ชึบชึบชับชึบ
เฮียของมาส่งที่แค่ล้อก็จะพังตายหาละ
ถึงมันจะมามันจะ drop ไหมเนี่ย โอเคครับก็ทุกคนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะอยากให้ผมวิ่งจุด drop อะไรนะแต่ก็เดี๋ยวรอหน่อยครับอ่า อะไรนะ อาร์ สามห้า ใช่ไหม อาร์ สามห้า กับ
ไม่ตกเลย
อ่าเลดยาร์ดผมไม่ได้ทำนะรอก่อนนะแต่เลดยาร์ดผมน่าจะทำแล้วนะจุด drop จุดแต่งอะลองเลื่อนเลื่อนดูครับเดี๋ยวผมแปะให้กันนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวไอไว้ให้ขวามือนะครับก็เลื่อนดูได้เลย มาดูกันเนาะถึงแล้วครับจุดจุดสุดท้ายของเราถึงแล้วนะ ฮึบ มาไหม แปะโอ้โหได้เครื่องนะครับไม่มานะครับโอเคจุดที่สองไม่มาเราไปเจอกันจุดที่สามเลยครับ let's go โอเคครับผมเราก็มาถึงนะครับจุดที่สามของเรานะครับจุดที่สามของเราก็คือตัวนี้เลยเจ้าเจ้าแห่งการขายรถนะครับตัวนี้จะ drop เป็นหลังคานะตัวนี้ไม่มีรักไม่มีขายในตลาดนะอยู่ตรงอ่าตรงทาวเลยนะออกทาวมาก็เจอเลยนะตัวนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรอบที่สามของเราจะมาไหมเนาะ โอเคทีมงานเราก็วิ่งช่วยนะไม่รู้ตกจริงหรือเปล่านะแต่ก็โอกาสตกก็ยากอยู่กันไม่ใช่ตกง่ายๆนะ อยู่ที่ดวงอ่ะก็ตัวนี้ไม่มีราคาไม่มีไม่มีราคาในตลาดนะผมก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะวิ่งได้เท่าไหร่ แต่ผมผมอันนี้ได้นะครับว่ารับประกันได้ครับมัน drop แน่นอนนะ อยู่ที่ดวงว่าได้หรือไม่ได้นะ ไปครับ แต่รอบแรกตกก็ถือว่าโชคดีนะใคร drop นะ ก็ ฝากกระโปรงก็สี่แสนนะแล้วก็ได้เพชรดำด้วยนะได้เครื่องด้วยนะโหเครื่องของจุดสี่ก็แพงนะ drop เครื่องของจุดสี่ด้วยนะถือว่าโอเคนะ มันก็วิ่งไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นแต่จุดแต่ว่ารอบนี้มันไกลจังอะหลายจุดนะตัวนี้นะ มาดูกันครับว่าจะมาไหมนะ โอ้ตัวนี้วิ่งวนด้วยนะสบายนะถ้าใครจะมาฟาร์มนะวิ่งวนด้วยนะ ดูดิ เป็นจุดที่วิ่งวนด้วยนะ จุดวิ่งวนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปใกล้ๆถึงแล้วกันเนาะคลิปมันนานมากเลย
We're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me.
โอเคครับผมก็ถึงแล้วนะถึงแล้วนะทุกคนนะ มาดูกันว่าเราจะ drop ไหมชิ้นที่สามนะ ปักโอ้โหได้เยอะนะแต่ไม่ drop อะไรเลย โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันจุดสุดท้ายเลยครับ let's go โอเคครับผม แล้วก็ถึงนะครับจุดสุดท้ายของเรานะครับจุดสุดท้ายของเราก็คือตัวนี้เลยเซียนประกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับมุมนี้เลย ตัวนี้จะ drop เป็นไฟท้ายนะไฟท้ายของ เซต เอ็ม นะ เซต เอ็ม ก็จะแพงเลยนะหกแสนนะชิ้นนี้นะชิ้นนี้แพงที่สุดแล้วที่ผมวิ่งมานะ อ่าโอเคนะชิ้นนี้ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะ โคตรแพง ถ้าใครอยากลองวิ่งก็มาลองได้นะครับมาลองได้นะตัวนี้นะ โอเค แต่ไม่รู้ว่าตกยากไหมครับตัวท้ายของเราก็คือไฟท้ายนะ ไปครับ let's go ลุย โอ้ยวิ่งหลายจุดมากโอเคเดี๋ยวผมขอจะตัดภาพไปตอนที่ ใกล้จะจบนะเพราะว่าคลิปมันจะเกินสิบนาทีไปนานไปเนาะ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you Be afraid everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Quest เลยมั้งสุดอะ
โอเคครับผมแล้วก็ถึงจุดสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจะมาไหมนะใกล้ถึงแล้วอยู่ข้างหน้าแล้วนะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเลยนะครับคุณ ก็ฝากกดไลค์เพจผมด้วยนะเพจผมเพิ่งสร้างเพจมาใหม่เพจซื้อขายดีนะครับผมก็ ก็ใครอยากขายดีก็ทักเพจผมมาได้นะครับผม โอเคถึงถึงจุดสุดท้ายแล้ว มาดูกันมาไหมฮึบแปะไม่มาครับได้เครื่องครับโอเคไม่เป็นไร ถือว่าโอเคโอเคโอเค ได้เครื่องมาโอเคครับอ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะในการ drop ทั้งหมดสี่จุดของเรา ก็เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังใหม่นะครับจุดแรกก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงใกล้ๆคิงดองนะหนึ่งจุดแล้วก็ตรงนี้นะครับ จุดที่สอง จุดที่สามก็จะอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆทาวจุดที่สี่ก็ที่ผมวิ่งเมื่อกี้นี่นะครับผมก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเอ่อ เพจผมด้วยนะเพจเพิ่งสร้างมาเมื่อวานนะครับก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมแปะให้นะแปะนี่เป็นไงเอฟเฟกต์ไม่ต้องผมแปะให้เลย โอเคครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทีมงานคุณภาพของเรามากนะครับผมก็ มาช่วยวิ่งนะแต่ก็ไม่มีใคร drop เลย drop แค่ฝากระโปรงคนและคนเดียวนะครับตอนนี้นะ โอเคครับก็ ประมาณนี้ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ